แดนแห่งวีรบุรุษจอร์แดน หากเอ่ยถึงสิ่งที่มีชื่อเสียง ยังคงเป็นทะเลทราย จะทางไหนก็ทะเลทราย ทะเลทราย ทะเลทราย
อาศัยบนทะเลทรายครับผม
แน่นอนว่าผมเกิดที่นี่ครับ
ไร้ซึ่งต้นหญ้า พื้นดินแห้งแล้งและน้ำก็หายาก มาดูวิถีชีวิตของชาวจอร์แดนที่เขาอยู่กันบนผืนทรายร้อนระอุกัน พื้นที่กว่า 80% เป็นทะเลทราย ทะเลทรายจอร์แดน สถานที่ผู้คนมักเดินทางไปนั่นก็คือ
ทะเลทรายวาดิรัมครับพื้นที่ 720 กิโลเมตร ชาวเบดูอินอาศัยที่นี่แหละครับ
อ๋อ
ลานหญ้าสำหรับแพะวิ่งเล่นด้วยนะครับเนี่ย
วาดิรัมสถานที่ที่ชาวเบดูอินอยู่มากว่าหลายพันปี ความสวยงามของทะเลทรายและแสงทรายระยิบระยับน่าตรึงใจ เสน่ห์แห่งธรรมชาติและซากโบราณที่ซุกซ่อนอยู่ถูกตั้งขึ้นเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเมื่อปี 2011 ใช้เวลาหลายชั่วโมงที่เดินทางผ่านทะเลทรายร้อนระอุเพื่อไปพบชาวเบดูอิน เอ๊ะ กลางทะเลทรายมีหมู่บ้านใหญ่อย่างนี้ด้วย หมู่บ้านกลางทะเลทรายวาดิรัมเหมือนเป็นหมู่บ้านในต่างจังหวัดเลยละ
ครอบครัวผมอยู่นี่ครับเป็นหมู่บ้านชนเผ่าอัลเจราบีครับ ทุกคนที่นี่เป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดเลยฮะ
หากจะชมรอบหมู่บ้านที่รวมครอบครัวใหญ่กว่า 2,000 คนสักครั้ง ถ้าไม่มีรถคงไม่รอดแน่ค่ะ นึกถึงนักเดินทางในทะเลทราย คงหนีไม่พ้นการนอนเต็นท์เป็นแน่ สงสัยต้องไปชมบ้านที่พวกเขาสร้างขึ้นสักหน่อยแล้ว ห้องนอนที่ตกแต่งอย่างอบอุ่น
One, two, three, four.
ห้องครัวที่สะอาดสะอ้าน พวกเขาไม่ได้สูบน้ำขึ้นจากโอเอซิสหรอกเหรอ นี่มันคิดว่าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นอ๋อฮะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อจ่ายไฟไว้ใช้นั่นเอง ว่าแต่มาตั้งถิ่นฐานที่นี่กันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมอยู่ท่ามกลางทะเลทรายตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะครับ นี่แม่ผมครับ มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วก็พ่อแม่
อ๋อ
มานานแล้วล่ะครับ
บรรพบุรุษ หากดูภายในแล้วไม่แพ้ในเมืองเลยทีเดียว
ผมจะไปดูอูฐครับ
แม่อูฐเพิ่งคลอดกำลังให้นมลูกน้อยของมัน น้ำนมอูฐเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของชาวเบดูอินหาทานได้เพียงช่วงนี้เท่านั้น เคยเห็นแต่รีดนมวัวเพิ่งเคยเห็นรีดนมอูฐก็วันนี้ น่าทึ่งมากเลย ฝีมือที่ชำนาญการเป็นสิบสิบปี บีบบีบบีบคุณลุงคนนี้รีดนมอูฐได้อย่างราบรื่น โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวล่ะ รู้สึกผิดที่แย่งลูกอูฐกิน ลูกอูฐจ๋าแหมตามธรรมเนียมของชาวเบดูอินจะให้เกียรติแขกเขาเชื้อเชิญทีมงานดื่มนมอูฐอุ่นๆควันฟุ้งเลยทีเดียวละ เห็นไหมคะ
โอ
เป็นไงครับ
้ <laughs> Thank you thank you <laughs> เยี่ยมเลยค่ะ
โอ้ ครับ
โอ้โหเธอผู้กินไม่เลือกคนนั้นดื่มจนหมดถ้วยเลยค่ะ
ตามมาครับ
โอ้ คุณลุงมุ่งไปที่บ้านของเขาเพื่อแนะนำครอบครัวให้เรารู้จักว่าแต่ไม่พาพวกเราเข้าบ้านแต่จะพาไปไหนคะเขาเดินผ่านบ้านแล้วก็พาพวกเราไปยังเต็นท์ข้างบ้านอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เทนมอูฐที่เพิ่งรีดสดๆร้อนๆเทชาดำลงไป จะได้ชาใจฉบับเบดูอิน แขกบ้านถูกต้อนรับเป็นอย่างดีเช่นเคยละค่ะ
อร่อยครับรสชาติดีครับ
รสชาติที่นุ่มละมุนลิ้นอย่างชาใจเป็นเครื่องดื่มประจำของที่นี่ มีเพียงสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เข้าใจบ้านหลังโตก็มีทำไมถึงต้องรวมในเต็นท์นี้ด้วยล่ะคะ
เราคิดว่าใช้ชีวิตในเต็นท์เนี่ย มันทั้งดีแล้วก็สบายกว่ามากครับมันสะดวกด้วยครับ
อยู่แล้วสบายใจกว่า ทำอะไรก็สะดวกด้วย
ดีที่เราได้พักผ่อนในที่ที่มันโปร่งสบายนะครับ ดีมากเลยครับ
ชินที่อยู่แบบเนี้ย
ครับ
ถึงชาวเบดูอินนิยมธรรมเนียมเก่าแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้รถแทนที่จะขี่อูฐ ถือเป็นรถส่วนตัวของชาวเบดูอินพวกเขากำลังไปที่แห่งหนึ่งทางที่ล้อมรอบด้วยกำแพงดินเก่าๆพวกนี้มีไว้ทำอะไรกันนะ
พี่ๆผมเป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ อ๋อน้ำมันเหรอ
แสดงว่าสิ่งที่อยู่ในถังจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากน้ำมันเบนซิน ว่าง่ายๆที่แห่งนี้ก็คือปั๊มน้ำมันนั่นเอง ชาวเบดูอินต้องเติมน้ำมันรถด้วยตัวเอง
เป็นปั๊มน้ำมันสไตล์ของชาวเบดูอินนะครับผม
เดินทางเพื่อไปพบหัวหน้าเผ่ากันสตาร์ท นั่งมานานแต่ก็เห็นเพียงทรายและก้อนหินพวกเรานั่งรถมานานกว่า1 ชั่วโมงโดยไม่ได้หยุดพักเลยในที่สุดก็พบเต็นท์โดดเดี่ยวที่ตั้งอยู่กลางทะเลทราย พอดีที่คุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาหลานๆและอีกมากมายครอบครัวอื่นๆก็มาด้วยการทักทายของชาวเบดูอินใช้เวลานานเชียวละค่ะ
นี่พ่อผมครับ ผมหล่อกว่าเยอะฮะ
สวัสดีค่ะ
เขาคือผู้นำที่คอยชี้แนะของครอบครัว
ผมมีภรรยา2 คนครับ
สองคนเหรอ
คนหนึ่งอยู่วาดิรัมครับ อีกคนอยู่ในหมู่บ้านครับ2
<laughs> มีสามคนนี่คะ
คนครับ
จริงเหรอ
ครับ
ไม่ใช่สามแล้วคะ
แต่คุณจะเป็นคนที่3ไงครับ
โดนเลยโดนเลย
คือตอนนี้หัวหน้าเผ่ากำลังหาคนที่สามอยู่นะครับ
<laughs>
หัวหน้าเผ่าของเรามีอูฐมากมายเลยล่ะครับแปลว่ารวยครับ
ผมจะให้อูฐ2
อ๋อ
ตัวเลยครับมา
สองตัวเองเหรอคะ
ใช่ ยังไม่พอเหรอครับเอาเท่าไหร่ดีล่ะครับมา
สัก 20ตัวแล้วค่ะ
โอ้
ไหวไหม
อย่า
สบาย
หัวหน้า
ท้าเขานะครับ
ผมให้ครับ 20 ตัว จะ50 ตัวผมก็ให้นะครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อ้าวได้ยิน
เธอถามอายุท่านนะครับ
อ๋ออายุผมเหรอ
ค่ะ
ปีนี้ก็ย่าง25เองครับ
โอ้ no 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 ภรรยาคนแรกตามสามีแสนเคร่งมาอยู่ทะเลทราย เธอคือคุณแม่ของอีด หน้าที่ของคุณแม่ก็คือเลี้ยงแพะ
เลี้ยงที่นี่ในฤดูใบไม้ผลินะครับผม
อืมค่ะ
นั่นแพะของเราครับ
แล้วพวกมันจะกินอะไรล่ะ เยอะอย่างนี้ต้องมีทุ่งหญ้าถึงจะอิ่มนะ ช่วงนี้เหล่าแพะจะกินกันอย่างอิ่มหนำทีเดียวละค่ะ แดะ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 อิ่มจังเลย ภรรยาคนแรกใช้ชีวิตอยู่ในเต็นท์กลางทะเลทราย และใช้เวลาฟังวิทยุในช่วงกลางวัน เมื่อมองไปรอบๆสถานที่เลี้ยงแพะและอูฐมีงานที่ทำรายได้สูงให้ชาวเบดูอินด้วยนะ หนุ่มรูปร่างผอมสูงแต่งตัวเนียบเรียบร้อยคนนี้เป็นใครกันนะเนี่ย อยู่ดีๆก็เดินไปหลังรถ และคว้ากระเป๋าเป้ จนถึงสิ่งของเล็กน้อยของทีมงานไป โดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลย เขาแบกไปไม่พูดไม่จา จะเดินไปไหนกันคะเนี่ย แล้วเราก็ถึงเต็นท์หลังหนึ่ง ประตูถูกเปิดให้พวกเราได้เข้าไปข้างใน ภายในเต็นท์เล็กๆ มีเตียงเดี่ยวสวยงาม2เตียงอยู่ในนี้ด้วย นี่ก็คือโรงแรมเต็นท์ในวาดิรัม เหตุผลที่ชาวเบดูอินทำธุรกิจที่พักพื้นเมืองก็คือ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาที่นี่ครั้งใดครับพวกเขาก็อยากจะลองนอนในเต็นท์อย่างคนเบดูอินด้วยนะครับ คือเหตุผลที่เรา สร้างโรงแรมนี้ขึ้นมานะครับ
มีเต็นท์มากมายแต่ว่าพวกเขาเชิญเราเข้ามาที่นี่ เทียบกับเต็นท์ที่ทีมงานอยู่แล้ว มันช่างแตกต่างกันมากมายเลยทีเดียว โรงแรมเต็นท์ของที่นี่มีห้องสวีทกับเขาเหมือนกันนะ ภายในห้องนี้ ตกแต่งด้วยพรมลายพื้นบ้าน แน่นอนว่ามีทั้งเตียงและโซฟาแสนสบายด้วย มีห้องน้ำส่วนตัวที่เต็นท์อื่นไม่มี สามารถใช้ชีวิตกลางทะเลทรายได้ ไม่ต่างจากในเมืองเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ มีหมดเลยทุกอย่าง สวยงามมากด้วย
คือ2คนนี่ตกคืนละ$300นะครับ
$300
ครับรวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นด้วยนะครับ
โรงแรมในวาดิรัมไม่ใช่เพียงที่พักที่มีกลิ่นอายความเป็นพื้นบ้าน อาหารก็เช่นกัน เนื้อไก่พร้อมผักที่จะทำให้สุกด้วยถ่านไม้ที่ทำจากต้นโอลีฟ หลังจากใส่เครื่องทั้งหมดลงไปในหม้อถ่านแล้ว แค่ปิดฝาก็เสร็จสิ้นขั้นตอนที่1ไปเรียบร้อย
เอาปิดเลยปิดเลยปิดเลยดี
นี่ล่ะค่ะ เสร็จขั้นตอนแล้ว
เรากินกันแบบนี้แหละครับ
อ๋อค่ะ
ครับ กินมาตลอดครับ วิธีพื้นบ้านของเบดูอินครับ
เป็นวิธีพื้นบ้านนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะ ไม่ได้ จะนึ่งต๊อกสักหน่อย จะคลุมด้วยผ้าขาวไปทำไมนะ เดี๋ยวสิทำไมกลบด้วยทรายลงไปมิดชิดแบบนั้นด้วย ทำอะไรกันเหรอคะเนี่ย
คือใช้ความร้อนจากทรายย่างไก่นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ2
อ๋อ
ชั่วโมงเท่านั้นครับ
ค่ะ
เนื้อไก่ก็สุกครับ
ในขณะที่อาหารค่อยๆสุกพระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำ และดวงจันทร์ก็เริ่มส่องสว่างให้เราเห็นในช่วงฟ้ามืด ใกล้ถึงเวลาเปิดแล้วถึงเวลาเปิดแล้ว โปรยน้ำลงบนทรายร้อนๆใช้พลั่วเคลียร์ทรายและนำอาหารออกมา โอ้ว้าว อยากเห็นหน้าตาแล้วไหนดูหน่อยสิ โอ้เนื้อไก่สุกเหลืองน่ารับประทานจริงๆเลยนะคะ นี่แหละสโลว์ฟู้ดที่กำลังเป็นที่นิยม เอาละเอาไปที่เต็นท์ภัตตาคารกันเลย นักท่องเที่ยวผู้หิวโหยสูดกลิ่นแล้วก็เดินตามกันเข้ามา เมนูที่หาทานจากโรงแรมอื่นไม่ได้ก็คืออาหารนึ่งจากถ่านต้นโอลิฟฉบับพื้นบ้านที่พวกเขาภาคภูมิใจ พวกเขาตักอาหารอื่นๆนิดหน่อยพอทาน มีพ่อครัวคอยเสิร์ฟอาหารพื้นบ้านเบดูอินพิเศษให้ทานด้วย รอเวลานี้มานานแล้วล่ะค่ะนึ่งในทรายนานแบบนี้รสชาติต้องดีแน่ๆ โอ้โหพี่สาวผมทองเป็นยังไงบ้างคะ
พวกพวกเขาใช้สมุนไพรหลายอย่างที่เราไม่เคยใช้ที่บ้าน
เขา
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เป็นอาหารที่แปลกใหม่ และเหมาะกับสถานที่ทะเลทราย มันเหมาะมากเลยล่ะค่ะ ดีค่ะ ไม่มีที่ติเลยจริงๆ
ว่าแต่เสียงเพลงนั่นคืออะไรล่ะคะ เธอดูจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรป ทำไมถึงได้แต่งตัวพื้นบ้านชาวเบดูอินล่ะ สงสัยว่าเกิดอะไร มันคือการจำลองงานแต่งพื้นบ้านได้สนุกสนานไปกับเพลงเต้นและงานแต่งงาน ผู้ชมชื่นชอบใหญ่เลยล่ะค่ะ โอ้ดูสิคะ
นักท่องเที่ยวหลายท่านมาก็อยากจะทราบวัฒนธรรมของเรานะครับ อยากให้พวกเขาได้สนุกไปกับพิธีแต่งงานและการเต้นพื้นบ้านของเรานะครับ คิดว่าสนุกมากเลยในคืนนี้นะครับ โอเค หวังว่าจะสนุกกันนะครับ
ตะวันแห่งทะเลทรายขึ้นสู่ฟ้า พื้นทรายที่เคยเย็นเฉียบ ค่อยๆเริ่มร้อนระอุขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ชาวจอร์แดนทนอยู่ท่ามกลางความร้อนในทะเลทรายได้ยังไงกัน ถึงแล้วสถานที่พักผ่อนของจอร์แดน ในวันธรรมดาก็มีรถมาจอดมากมายจนแทบไม่เหลือที่ว่างให้ได้เห็นเลยล่ะค่ะ ไม่ได้มีเพียงชาวจอร์แดน มีนักท่องเที่ยวอีกหลายเชื้อชาติรวมอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมดูไบครับ
ซีเรียครับ
จอร์แดนครับเรามาพักผ่อนครับ เรามาพักผ่อนกันเท่านั้นครับ
ที่นี่มีอะไรกันนะ ถึงลือว่าเป็นสุดยอดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ตรงนั้น เมื่อมองตามนิ้วที่เขาชี้ไป นั่นก็คือน้ำตก ไม่ใช่โอเอซิสทะเลทราย เพิ่งเคยได้ยินว่าที่นี่มีน้ำตกด้วย แทบไม่เชื่อสายตาเลยค่ะหูยขยี้ตาอีกทีก็เห็นชัดว่าเป็นน้ำตก กลางทะเลทรายแบบนี้อัศจรรย์มากๆ
คือช่วงคศ4ถึง50นี่นะครับเคยมีภูเขาไฟระเบิดครับตอนนั้นพื้นดินก็แตกแยกจากแรงระเบิดครับ
อ๋อค่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นพื้นที่ราบแต่มันแตกเพราะภูเขาไฟมันระเบิดครับ
อ๋อ
เลยเกิดน้ำตกจากข้างบนลงมานะครับ
อ๋อ
ยังมีอีกเรื่องที่น่าตกใจนะคะ เห็นใช่ไหมคะ น้ำตกที่ไหลอยู่นั้น มีควันลอยขึ้นมา เห็นด้วยตาก็ยังไม่อยากเชื่อเลย น้ำตกน้ำพุร้อนในจอร์แดนเป็นที่เดียวที่มีน้ำตกน้ำพุร้อน หาไม่ได้จากที่อื่นแล้วนะคะ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง อากาศร้อนเราก็สู้ด้วยน้ำพุร้อนซะเลย ยืนใต้น้ำตก แรงดันที่กระทบเหมือนการนวดตัว อีกทั้งยังเป็นน้ำพุร้อนอีก โอ้โห ยิ่งดีใหญ่เลยละค่ะ
น้ำพุร้อนดีต่อร่างกายครับ
ดียังไงบ้างคะ
ดีต่อร่างกายโดยเฉพาะข้อต่อรวมไปถึงผิวพรรณด้วยนะครับ
เอ๊ะ
ดีมากเลยครับผิวพรรณจะสดใสครับ
ในคัมภีร์ไบเบิลบอกว่ากษัตริย์แกรอดใช้น้ำชาเพื่อรักษาโรคผิวหนังด้วย ตายแล้วระวังคอด้วยค่ะ ที่น้ำพุร้อนยังมีที่เลื่องชื่ออีกที่ด้วยค่ะ แต่เอ๊ะ มีถ้ำซ่อนอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
เฮ้ย
ถือว่าถ้ำแห่งนี้เป็นสถานที่คล้ายกับซาวน่า ไม่ต่างกับซาวน่าชั้นดีเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม นี่ละซาวน่าชั้นดีของเขาละค่ะ
ข้างในร้อนไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่เลยค่ะลองเข้าไปข้างในดูสิคะ
สองท่านนี้ครองจุดที่ดีที่สุด ปีนี้ไม่ต้องห่วงสุขภาพแล้วล่ะค่ะ
ผมมาที่นี่เดือนละครั้งหรือว่า2
รับรองว่าดีเลิศ
เดือนครั้งนะครับ น้ำพุร้อนมีส่วนประกอบของกำมะถันซึ่งดีต่อร่างกายอย่างมากเลยครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผม
อ๋อ
มันดีต่อปอดแล้วก็หลอดลมด้วยครับ
จริงเหรอคะ
ถึงพื้นดินของที่นี่จะแห้งแล้ง แต่ว่าพวกเขาก็มีโอเอซิสค่ะ ชาวจอร์แดนวีรบุรุษในทะเลทราย ภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับทะเลทราย เปรียบเสมือนโอเอซิสของพวกเขาละค่ะ